ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะเรากลับมาในแบบ PetGo ต่อทุกคนวันนี้พี่มาดูอัปเดตกันต่อสักหน่อยแล้วกันครั้งที่แล้วคือพี่ยังไม่ได้ดูในสองเออที่เป็นไข่ใช่ไหมนี่ทุกคนมันมีไข่ drop มาด้วย มีคูณสิบมีคูณหนึ่งคูณร้อยอืมสูงสุดก็น่าจะคูณร้อยแหละมั้งอ่าจากที่พี่ เอ เอฟ เค มานะเพราะว่าอันนี้คือพี่ เอ เอฟ เค ตรงไอโซนไอตรงอ่าที่ขโมยสุดท้ายทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยคูณหนึ่งร้อย Thieving Egg มีโอกาสได้เจ้า cat ที่เป็นอ่าติดคุกเหรออืม prison cat ส่วนนี้เป็นกล่องมีโอกาสอุ้ยได้คิวเหมือนกันเหรอโอเคโอกาสคือหนึ่งในสี่เออสี่สิบล้านเหรอแล้วอันนี้คือเท่าไหร่อันนี้คืออ่าอันนี้เอ้ยอันนี้หนึ่งใน สองจุดห้า billion เอ้ยมันเหมือนกันปะวะอันนี้ไม่รู้ไงมันมีฮิวเข้ามาทั้งหมดกี่ตัวตรงนี้มันมีฮิวหนึ่งตัวทุกคนอืมอ่ามีโอกาสได้ฮิวจากเออการขโมยตามร้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือถ้าสมมติเออเรา เอ เอฟ เค ตรงนี้เราก็มีโอกาสได้ฮิวเหมือนกันทุกคนอืมอ่าแล้วตรงนี้กดได้ไหมใช้กุญแจอ่าวันที่สองวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยเดือนสองวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็สองพันยี่สิบห้าเดี๋ยวนะวันนี้วันที่อะไรวันที่ยี่สิบสองทุกคนโอ้ยังขาดนิดนึงเดี๋ยวนะข้างในนี้คือมีไทนิกเหรอใช้ key ทุกคนเอ้ย key เนี่ยมาจากไหนอะหรือว่าต้องรออัปเดตหน้าน่าจะเป็นอัปเดตหน้าหรือมั้งอ่านี่ซื้อมาซื้อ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 แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี gift ด้วยใช่ไหม gift ก็คือมันได้มาจากไอ้กล่องนี้หรือเปล่าเนี่ยแพ็คเนี่ยอ่าแต่ใช่หรือมั้งอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ่ะวันนี้ไหนๆพี่ก็ เอ เอฟ เค ได้ไอ้ในส่วนของที่มันเป็นไข่มาแล้วพี่เปิดเลยแล้วกันอ่าเริ่มจากฟองนี้ก่อน Thieving Egg คูณหนึ่งอ่ะเปิดมาสามสิบฟองมีวิธีเปิดที่มันเร็วกว่านี้ไหมแบบเออเปิดสักหนึ่งร้อย <laughs> เปิดสักหนึ่งร้อยฟองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเปิดอีกอืมปึ๊บอืมมันเกลือเกลืออ่ะเปิดมาให้หมดเลยทุกคนเออดีตามนั้นอ่ะเปิดมาอีกอ่าเดี๋ยวนะคือพี่มีกล่องอันนี้ใช่ไหมเออลองเปิดดิกล่องนี้มันเดียวกันอ่ะอันนี้คืออะไร Thieving Scroll จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการขโมยของเป็นห้าสิบทุกคนก็มีโอกาสที่เราจะขโมยเอ่อพวกไอเหรียญอะไรพวกเนี้ยง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ไหมอ่าแล้วอันนี้ก็คือ Thieving Lucky อ่ะฮะเพิ่มโชคในการขโมยของแล้วก็อันนี้ความเร็วอืมโอเคอ่ะมีประมาณนี้อ่ะเปิดต่อเปิดได้หมดเลยอ่ะเปิดออมาอันนี้อีกอ่ะอ่ะเปิดมาอีกอืมหมดยังอันนี้อีกอ่ะเปิดออเลยอืมโอเคหมดแล้วมีแค่นี้เหรออ่าอ่าอ่ะ boost หน่อยอ่ะห้าสิบแล้วก็ boost นี่ห้าสิบ boost นี่ห้าสิบมีเออฮิวอะไรไหมพี่ได้ฮิวมาหรือเปล่าวะได้ปะอยากได้ฮิวจังเลยอ่ะอ่ะเปิดมาทุกคนอืมอีกฟองหนึ่ง มันเขียนว่าเพิ่ม lucky ในการขโมยแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่ม lucky เออของไอ้ไข่ใช่ไหมทำไงมันถึงจะแบบไอ้ booster ได้ปะอ่าลอง boost lucky ดูอ่ะ boost มายี่สิบห้าแค่นี้พอแล้วมั้งอ่ะเปิดมาทุกคนอีกสี่ร้อยใบ ขอของดีหน่อยเร็วอะไรอ่ะห้าแสนไอ้เจ้า police dog เท่าไหร่เอ่ยห้าแสนห้าแสนห้าแสนอ๋ออยู่ใกล้ๆกับไอ้เจ้า police cat ทุกคนอืมใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะเปิดมาต่อ เฮ้ยโอเคโอกาสได้อยู่คูณตั้งคูณตั้งหนึ่งร้อยอ่ะ อ่ะเจ้าคุกกี้กาดเจ้ากาดคุกกี้อ่ะเปิดมาอีก สี่ร้อยใบขอ cutscene สักรอบหนึ่งได้ไหม อะไรอ่ะ police dog อ่ะเปิดมาอีก อ๋อ police dog แยะขอที่มันสูงนี่นะแม่ police cat อะไรเงี้ยมาหนึ่งล้านใช่ไหม มาเลยเร็วตัวหนึ่งฮึบ อืม วิ่งเงียบไปเลย ไม่ออกมาเลยอ่ะเหลือร้อยฟองสุดท้ายแล้วอ่ะ ได้เออสูงสุดของพี่ก็แค่ห้าแสนอ่ะเอ้ยออกมาหน่อยเด้ออกยากขนาดนี้เออคูณร้อยไม่ใช่เออ <laughs> คูณร้อยขนาดขนาดคูณร้อยเนี่ยมันออกยากจังวะอ่ะฮะอ่ะสองเออหนึ่งรอบท้าย ฮึบ อืมหมดยังอ่ะหมดแล้วทุกคนอ่ะสิบหกฟอง อืม เกลือแฮะอ่าเดี๋ยวนะตัวละครมาราคาอะไรอ่ะหรือว่าเราจะไปซื้อมาเออซื้อมาเก็บไว้เลยดิไอ้เจ้า Prison Cat ราคาอุ้ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรอว่าอยู่ว่าทำไมเออมันเปิดยากจังมีอยู่สี่ร้อยตัวทุกคนอืมส่วนไอ้เจ้า robber มีอยู่สิบสามตัวโอ้โหมันมันออกยากจังวะมังกรพี่ก็เหลือแค่ เจ็ด เอ็ม แฮะพี่กลัวราคามันตกไปหาซื้อฮิ้วดีไหมอืมหมดแล้วทุกคน update น่าจะประมาณนี้แหละงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฮะสุ่มที่จะไปเลยฮะ